สวัสดีครับผมอาจารย์แนทนะครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็รู้สึกว่าอากาศก็ ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าข้างนอกก็แดดก็ลำไรนะครับไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับฝนก็ยังไม่ตกก็ถือว่าอากาศกำลังสบายๆนะครับแต่อาจจะร้อนอบอ้าวนิดนึงถ้าเกิดเราเดินออกไปข้างนอกนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เองวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่12มิถุนายนพุทธศักราช2564นะครับ สถานการณ์ในส่วนของโควิด -19 เองก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับยังไม่มีอะไรที่ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ ขอให้ทุกๆคนนะครับอย่างไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับจะออกไปไหนก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับล้างมือบ่อยๆพกเจลแอลกอฮอล์นะครับเว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับรวมถึงอย่าไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงหรือพื้นที่ที่คนแออัดนะครับถ้าเลี่ยงได้หรือเปลี่ยนเวลาในการไปณจุดตรงนั้นได้นะครับ ก็ ขอให้เลี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนเยอะมากเราไปมันก็มีอัตรานะครับที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่รู้ใครเป็นบ้างหรือไม่เป็นนะครับ ที่สำคัญนะครับกลับมาบ้านแล้วก็รีบอาบน้ำนะครับทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ยังไงก็ช่วยๆกันนะครับจะได้ ผ่านวิกฤตคราวนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ คราวนี้กลับมาว่าในส่วนของลัคนาราศีต่อไปนะครับลัคนาราศีสุดท้ายนะครับ ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช2564จะเป็นลัคนาราศีไหนไม่ได้นอกจาก ลัคนาราศีมีนนะครับ คราวนี้มาว่ากันนะครับในส่วนของชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ มาว่ากันในเรื่องของการงานการงานจะเป็นอย่างไรนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับณปัจจุบันนะครับก็โคจรมาอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับ กัมมะลาภะนะครับตั้งแต่28กันยายนจนถึง7พฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนได้หายใจหายคอได้รื่นขึ้นนะครับจากที่ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนภพวินาศมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นมุมที่ดีนะครับให้ชาวลัคนาราศีมีนได้ นะครับมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับณช่วงนี้นะครับกัมมะลาภะนะครับ ก็จะส่งผลในเรื่องของการงานค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วง28กันยายนจนถึง7พฤศจิกายนนะครับ งานที่เราติดๆขัดๆที่เรามึนๆอื่นๆที่เรายังแบบว่าทำแล้วมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ผ่านมาช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีจรอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ จากนี้ไปนะครับ ก็จะมีมุมที่ดีแต่อย่าเพิ่งดีใจกันไปก็เป็นแค่มุมสั้นๆนะครับแค่เดือนกว่าๆพอหลังจาก7พฤศจิกาไปแล้วคือวันที่8พฤศจิกาดาวประจำตัวก็ โคจรเข้าอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ ดาวประจำตัวกับดาวเจ้าเรือนการงานดาวดวงเดียวกันนะครับ ก็โคจรเข้าอยู่ในเรือนภพวินาศเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เข้าใจไว้ตามนี้จะได้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันว่าพอจุดตรงนั้นแล้วมันจะมีผลอะไรยังไงกับเรานะครับ อาจารย์ก็มองว่าถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับ ในเดือนตุลาคม อาจารย์มองว่า ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ การงานก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ อะไรที่เคยติดขัดขัดที่เคยมีปัญหานะครับ ช่วงเวลานั้นการงานก็จะเขาเรียกว่ามีความ smooth มากขึ้นนะครับ หรือช่วงเวลานั้นถ้าชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ตกงานหรือยังไม่มีงานทำเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็จะได้มีงานทำในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าดาวเจริญกัมมะโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ตามที่อาจารย์ได้บอกไว้นะครับว่าคือพื้นดวงนะครับจะดีมากดีน้อยนะครับ หรือจะเกิดผลกับเรานะครับ มากหรือน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้นะครับ ที่ @209ALRZO นะครับ หรือรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครต้องการ อยากทราบลัคนาราศีตัวเองเนี่ยอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องการดูดวงกับอาจารย์นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ @209ALRZO เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แจ้งว่าอยากทราบลัคนาราศีตัวเอง พร้อมทั้งแจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับ เวลาเกิดอันนี้จำเป็นนะครับ ถ้าไม่ทราบไม่รู้อาจารย์ขอนะครับ แจ้งไว้เลยว่าอาจารย์ก็จะไม่ผูกดวงวลัคนาให้นะครับ ถ้าไม่ทราบไม่รู้ก็ไปเช็คเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ มีเวลาให้เช็คอยู่ก็สามารถเช็คได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ได้ได้แล้วมีข้อมูลมาแล้วค่อยมาแจ้งอาจารย์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดจะให้อาจารย์ผูกดวงวลัคนาอาจารย์ผูกให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็แจ้งมาได้ตลอดนะครับ 4 นะครับ จังหวัดที่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแจ้งข้อมูลนะครับ ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ แอดไลน์มาเสร็จปุ๊บไม่ต้องสนใจข้อความอะไรเด้งขึ้นมานะครับ เพราะ หลาย ๆ ท่านก็ชอบมาถามว่ามันเด้งเสียตังค์ไหมต้องดูดวงไหมอะไรยังไงไหม ก็ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ฟังคลิปนี้นะครับ หรือคลิปก่อนหน้านี้ก็ดีนะครับ ชัดเจนนะครับ อาจารย์บอกไว้ว่าแอดมาเสร็จไม่ต้องสนใจข้อความอะไร ไม่ต้องสนใจรูปอะไรที่เด้งขึ้นมานะครับ แจ้งเลยว่าอยากทราบลัคนาราศีตัวเอง พร้อมทั้งแจ้ง 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิดอันนี้จำเป็นมาก 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งครบอาจารย์ก็จะตอบนะครับ แต่ถ้าใครแจ้งมาไม่ครบนะครับ อาจารย์ก็อ่านนะ แต่ไม่ตอบ เพราะว่าแล้วก็ไม่บอกแล้วด้วย เพราะบอกหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับเพราะไม่งั้นอาจารย์ก็ต้องมานั่งพิมพ์บอกพิมพ์บอกคือเสียเวลามากนะครับ เราก็พูดอยู่เงี้ยหลายๆคลิปมาแล้ว ก็น่าจะรู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับ คราวนี้เรากลับมาว่ากันในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยค่อนข้างเดินนิ่งนะครับ มากเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่การเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ณเดือนตุลาคมนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็โคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพปัตตนินะครับกระดุมพระปัตตนิตั้งแต่ 6 กันยายนจนถึง 20 ตุลาคมแล้วก็จะโคจรเข้าสู่นะครับเรือนมรณะตั้งแต่ 21 ตุลาคมไปจนถึง 3 ธันวาคม นั่นหมายความว่าช่วงต้นเดือนจนถึง 20 ตุลาคมการเงินก็ถือว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ตั้งแต่ 21 ตุลาคมไปแล้วเนี่ย ก็มีมุมที่การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยหรือต้องเสียเงินนะครับ ไปใน สิ่งต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะต้องเสียเงินหรือจะต้องไปเสียให้ใครหรือจะต้องเกิดอะไรขึ้นก็อยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับของแต่ละคน ด้วยนะครับแต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับเตรียมความพร้อมเพราะว่าคุณยังมีเวลาอย่างน้อยก็3เดือนนะครับเพราะว่าวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันเสาร์ที่12มิถุนายนนะครับพุทธศักราช2564นะครับยังมีเวลา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับสู้ๆนะครับลุยให้เต็มที่แล้วก็ ใช้เงินเท่าที่จำเป็นนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของคู่ครองความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธโคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพปัตตนินะครับปัตตนิตั้งแต่นะครับ23สิงหาคมไปจนถึง29ตุลาคมนะครับนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองก็ดีความรักก็ดีเป็นมุมที่ดีชัดเจนนะครับของชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้นะครับชาวลัคนาราศีมีนเข้าใจนะครับว่าณมุมตรงนี้มันเป็นมุมที่ดีแต่เดี๋ยวพอเดือนต่อไป <laughs> ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะมันก็จะมีจุดเปลี่ยนแต่ก็คงไม่เยอะนะครับจะมากจะน้อยก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วตลอดเวลานะครับว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับอาจารย์ก็คิดว่าอยากให้นะครับแต่ละท่านนะครับมีโอกาสนะครับได้ตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับจะได้รู้ว่าพื้นดวงเดิมเราเป็นอย่างไรนะครับ ในปัจจุบันมีมุมอะไรที่ดีกับเรามีมุมอะไรที่เสียกับเรานะครับเราจะได้เตรียมตัววางแผนกันนะครับอย่าไปรอถึงจุดที่มีปัญหาแล้วค่อยมาคิดค่อยมาเช็คค่อยมาหาวิธีการแก้ไขหรือวางแผนแก้ไขนะครับเพราะมันจะเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับตัวเรานะครับคราวนี้มาว่าในมุมของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช2564นะครับก็มาดูว่ามุมตรงนี้มันมีมุมที่เขาเรียกว่า จะมีอะไรบ้างคราวนี้พอมาดูแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่า ณปัจจุบันยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าค่อนข้างชัดเจนที่ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนจะต้องระมัดระวังนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เองเนี่ยถ้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย ก็อาจารย์ก็มองเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับว่า ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับแต่นี้อาจารย์ไม่พูดถึงดีกว่าเพราะว่าก็อยู่แค่ถึง2ตุลาคมแต่หลังจาก3ตุลาคมไปแล้วจนถึง30ตุลาคมเนี่ย ดาวเจ้าเรือนมรณะก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับนั่นหมายความว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยเวลาเราคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือจะทำอะไรก็แต่มันมีเกณฑ์ที่มันอาจจะไม่ได้ดังที่ใจเราคิดที่เราปรารถนานะครับเต็ม 100% นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนเข้าใจนะครับว่าเหตุปัจจัยมันเป็นแบบนี้ส่วนจะมีผลเอฟเฟกต์มากน้อยอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมด้วยนะครับของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงมุมกว้างนะครับองค์รวมของชาวลัคนาราศีมีนถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปี63นะครับก็จะรู้ว่า ชาวลัคนาราศีมีนก็มีมุมที่ดีตั้งแต่5ธันวาคมพุทธศักราช2563เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่บอกแบบนี้เพราะว่าดาวเสาร์นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับโคจรมาเป็นเกษตรในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับตั้งแต่ช่วง5ธันวาคมพุทธศักราช2563นะครับไปจนถึง1มีนาคมพุทธศักราช2566นะครับก็ถือว่ามุมกว้างภาพกว้างนะครับโดยรวมมวลรวมของชาวลัคนาราศีมีนก็ถือว่ายังเป็นไปทิศทางที่ดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนในพื้นดวงชะตานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อาจารย์ก็อยากให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับระมัดระวังตัวนะครับเพราะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ได้หายใจหายคอนะครับไปจนถึงช่วง ต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนเองก็คือถึงวันที่7พฤศจิกายนนะครับและหลังจากวันที่8พฤศจิกายนไปแล้วดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวและก็ดาวเจ้าเรือนการงานก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศของพื้นดวงชะตาอีกเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนตั้งสตินะครับให้ดีๆนะครับจะคิดจะทำอะไรขอให้คิดทบทวนให้รอบคอบนะครับอย่าสับสนในตัวเองแล้วก็ ลุยให้เต็มที่นะครับ มันมีเกณฑ์ที่เป็นไปในทางที่ดีแล้วกำลังจะใกล้จะดีขึ้นแล้วจะดีเมื่อไหร่อย่างไรก็ ขอให้ติดตามฟังคลิปนะครับต่อไปนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะครับก็จะค่อยๆทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับ ดวงชะตานะครับแบบเป็นแมสนะครับแบบภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนนะครับคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเพื่อจะได้นำไปนะครับคิดวิเคราะห์แล้วก็ไปเตรียมนะครับแผนการในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะเตรียมแก้ไขปัญหาในการที่จะเตรียมตัวในการระมัดระวังในบางเรื่องบางราวนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนโชคดีทุกๆคนนะครับที่สำคัญนะครับสติ นะครับช่วงเดือนตุลาอาจจะค่อยๆดีขึ้นแต่เดี๋ยวก็จะกลับไปโหมดเดิมอีกเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ ขอให้โชคดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ